ครับวันนี้วันที่ 12 มกราคม พศ 2564 เรามาติดตามนาของคุณประเทืองกับคุณจุ๋มที่คลองหกบนนะฮะคลองหกบน หรือฝั่งตะวันออก ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ชื่อว่า บีโก นะผลิตภัณฑ์ชื่อว่า บีโก ของเรามา 3 เที่ยวแล้วครับ ตอนข้าว 20 วัน แล้วข้าว 40 วันกับตอนท้อง ตอนนี้ข้าวเริ่มก้มแล้วนะประมาณพรุ่งนี้จะฉีดอีกรอบหนึ่งเป็นรอบสุดท้ายส่งท้ายนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามผลวันเกี่ยวอีกทีหนึ่งตอนนี้สวยมากครับ แล้วนาข้าวก็ไม่ค่อยมีหญ้านะฮะนาไม่ค่อยมีหญ้าข้าวดิบก็ไม่ค่อยมี รวงดูน้ำหนักดีมากครับน้ำหนักดีก้มดีรวงเสมอครับ แต่ยังไม่ชัดเจนวันที่ชัดเจนก็คือวันที่เกี่ยวเราจะมาดูกันว่าหน้าเนี้ย ทำได้ไร่หนึ่งตกกี่ถังนะฮะวันเกี่ยวเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันแต่ตอนนี้ต้นสวยครับ ต้นสวยรวงสวยน้ำหนักดีเจ้าของยอมรับว่าดีมากเลยนะฮะซื้อซ้ำแล้วก็ฉีดมาตลอดเลยครับเนี่ยรวงน้ำหนักดี น้ำหนักดีมากครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ของบีโก ประหยัดครับ ซองหนึ่งในหนึ่งกล่องมี10ซองซองหนึ่งฉีดได้เที่ยวหนึ่ง15ไร่แกทำนา30ไร่แปลงนี้ทำทั้งหมด100กว่าไร่นะฮะแต่แปลงนี้30ไร่ฉีดเที่ยวละ2ซองนะเที่ยวละ2ซองฉีดมาแล้ว3เที่ยวเดี๋ยวจะฉีดส่งท้ายตอนข้าวตอนนี้จะฉีดจริงๆต้องฉีดก่อนนี่ละ นี่ก้มมากไปนิดนึง นะต้องฉีดช่วงข้าวงวยๆนะฮะอันนี้จะเข้าน้ำนมแล้วฮะ แต่ไม่เป็นไรฉีดตอนนี้ส่งท้าย เป็นเที่ยวที่4ถือว่าจบการฉีดบำรุงทางใบและรวงนะฮะแล้วมาวัดผลกับวันเกี่ยว เราจะมาดูกันว่าผลผลิตเป็นยังไงจะผ่านเกณฑ์ไหม หรือเกณฑ์เท่าไหร่นะฮะต่อไร่นะฮะเดี๋ยววันนั้นเราจะมาติดตามวันเกี่ยวครับสำหรับวันนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นี่คือผลงานของบีโกครับ